สบายดีทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Phosi วิถีชีวิต มื้อนี้โพพาทุกคนมาหาเห็ดระโงกคือเก่า โพเห็นแล้วทุกคน อันนี้ฟ้าวนะ ย้านคนมาหาก่อนนี่ทุกคน นี่ทุกคน เห็ดระโงก นี่เด้ นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง นี่ทุกคน เหลืองอำลาม โพหาก่อนนะมื้อเช้า ย้านบ่ทัน ทุกคนเห็นแล้ว อ้าย เดี๋ยว เขาสิมาหาก่อน มีรถสองคันทุกคน ทุกคน โอ้ย มึงหนึ่งเฮ็ดโทรศัพท์ตก โอ้ย พาว ทุกคน เห็ดระโงกขาว มือเดียว หนึ่ง ทุกคน เห็ดระโงกขาว ทุกคนเบิ่ง นี่หนทาง นี่โพเอาเห็ด ทุกคน คือตอนนี้ค่ะ มีรถสองคันมาตัดหน้าหาบ่อนที่โพหามื้อวานนี้ทุกคน โพก็ได้เปลี่ยนบ่อนหาบ่อนใหม่ เดี๋ยวหาก่อน อันนี้มื้อคืนเขาก็มาเยื้องไงค่ะ โพอะ ทุกคนเห็นแล้ว เห็ดระโงกสีแดงขนาด ຄົນກຳລັງມາອີກນະ ຄົນໜຶ່ງທຸກຄົນ. ລວມໆແລ້ວມີດອກຫ້າຄົນໃນດອນນີ້. ເຫັດນ້ອຍ. ໂພຍ່າງກາຍຢ່າງໜຶ່ງ. ແມ່ບອກບໍ່ໃຫ້ເອົາມືເຄ່ຍ ໃຫ້ເອົາໄມ້ເຄ່ຍ. ເບິດ. ມັນບານ. ວານນີ້ແລ້ວບໍ່ໄດ້ເຫັນ. ທຸກຄົນ. ຕ້ອງເຄ່ຍໄດ້ ບໍ່ເຄ່ຍບໍ່ເຫັນນະ ບາງໜຶ່ງນີ້ ສາມໄຂ່. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ໂພກະອອກມາຈາກດອນນາຕົວເອງລະ. ອີຫຍັງພໍ່? ໂອ້ ຄົນໄປຫຼາຍຂະໜາດທຸກຄົນເອີຍ ມີຢູ່ເປັນ 10 ປາຍຄົນເຂົ້າໄປນະ. ດີແຕ່ໂພຫາກ່ອນ. ນີ້ທຸກຄົນ ເຫັດ ໂພໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ເຫັດ ມີແຕ່ໂພຊິຫາເລາະເມືອແຫຼະ. ໄດ້ຢູ່ມື້ນີ້ກໍໄດ້.
ຄົນ ມີຄົນມາພໍດີເລີຍ ເບິ່ງ ໂພເຫັນເຫັດ ນີ້ ຄົນເບິ່ງ ຟ້າວກ່ອນ ຟ້າວก่อน ກຳລັງເອີ້ນມາຢູ່ທຸกคน ເຂົາກຳລັງເອີ້ນມາ. ຈຸ່ມ. ໄປ ໄປກັນເຖາະ ໄປຫາຕໍ່. ຢ່າປາກທຸກຄົນ. ທຸກຄົນ ເຫັນອີກແລ້ວ. ໂອ້ ສີເຫຼືອງງາມຂະໜາດ. ທຸກຄົນ ສະຄໍ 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 ເອົາດູນະ ສະຄໍ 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 ຢ່າເຮັດດຸ. ໄປຄົບເຂົາໄດ້ຈະໄດ້ ມາດື້ແທ້ພວກຂອງເຈົ້າ.
ໄປທຸກຄົນ ເດ້ທຸກคน เห็ดระโงกหามามื้อนี้ โพสิเอาไปขายก่อน ทุกคน โพกำลังย่างเมือ เห็ดระโงกก็ได้หลายเติบ เดี๋ยวโพสิเอาไปขายก่อน ได้ยินว่าเขาฮับซื้อโลละ 25,000 พาเอาไปก่อนทุกคน เดี๋ยวขายได้จักโล เดี๋ยวโพมาบอกทีหลังเลยทุกคน ไป ทุกคน ตอนนี้โพก็ขายเห็ดเรียบร้อยแล้ว ได้ 2 โล 6 ได้เงิน 90,000 โลละ 35,000 ทุกคน ดีใจ คิดว่าสิได้ขายโล 25 ซ้ำ พอดีแม่ค้าเขามาลัดก่อน เดี๋ยวโพก็ไปนาทุกคน ไปเฝ้ากล้า
นี่เด้ของเฮา
เหรอ โอ้ย พ่อก็ได้ เดี๋ยวโพให้เบิ่งของอีพ่อทุกคน
ไปหา นี่ๆ ตัวย่างทางแว่ เห็นบ่ เฮาตัดพด นี่ดอกพดไม้น้อยสองอัน
ทุกคน
ไปหา
ก่อนสิจบคลิปนี้ โพก็อยากฝากให้ทุกคนกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Phosi วิถีชีวิต เพื่อเป็นกำลังใจให้โพเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย